ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณ
อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันจริงๆแล้วครับ ครัวคุณต๋อย
ยกทัพบุกเซ็นทรัลมหาชัยนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับ
ยกครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับเราจะเริ่มต้นกันวันที่
ใช่ครับ
14 มีนาคมนะครับและจัดถึงวันที่ 20 มีนาคมครับ
รวบรวมของดีของเด็ดนะครับเหนือใต้ออกตกนะครับอีสานก็มาครับมุ่งตรงสู่เซ็นทรัลมหาชัยและที่สำคัญอยากให้ไปเดินชมเดินชิมห้ามพลาดในโซนครัวคุณต๋อย
ครับ
Selected ครับ
เรามีของดีๆเตรียมให้ท่านอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
และแน่นอนครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อย
อร่อย
อร่อยนั่นคือความประสงค์ของเรานะครับก็เชิญพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศที่อยู่ท่านจริงๆอยู่ผมไม่ได้พูดเล่นชาวต่างประเทศเยอะจริงๆนะมหาชัย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
หลายหลากด้วยกันนะครับแต่จริงๆว่าท่านทำงานเหนื่อยๆมาหาอะไรอร่อยๆกินกันนะฮะครัวคุณต๋อยนี่เป็นสากลเป็นของพวกเราทุกๆคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ความอร่อยนี่ผมว่ามันเป็นสากลจริงๆนะฮะมันสามารถรับรู้ได้ในทุกๆคนเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างวันนี้เราก็มีความอร่อยมามอบให้
แน่นอนฮะ
ในกระบวนการที่ทำงานกันแต่ละคนแต่ละเจ้าที่มาออกตรงนี้เนี่ยเขาก็ดีใจเขาก็ภูมิใจกันนะครับว่าเขาได้มาออกรายการเราแต่จริงๆแล้วเราภูมิใจด้วยเหมือนกันเพราะจริงๆที่เขาได้มาออกก็เพราะว่าความอร่อยของเขาเมื่อเขามีความอร่อยเราก็เลยนำมาเสนอกับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ครับ
อย่างวันนี้ที่นำมาเนี่ยจริงๆอยู่แถวสาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์ครับ
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จึงจะไปกันที่สาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์
ร้านขาหมูฮ่องเต้เฮียซ้งสาธุประดิษฐ์ครับอยู่ริมถนนเลยครับใกล้ๆกับสาธุประดิษฐ์ซอย1ปักหมุดตามมาอร่อยกันได้เลยครับ ตำนานความอร่อยเนี่ยกว่า 40 ปีแล้วนะครับส่งต่อจากเฮียซ้งมาสู่รุ่นที่ 2 ก็คือรุ่นของคุณยุ้ยซึ่งเป็นลูกสาวนะครับก็ยังคงสูตรขาหมูพะโล้แบบจีนแต้จิ๋วแท้ๆมีหลากหลายเมนูครับให้ลูกค้าได้ลิ้มลองเลยนะครับทั้งข้าวขาหมู ข้าวขาหมูรวมมิตร มีคลุกขาหมูคากิคาจัก ขาหมูยกขาใหญ่ๆเลยครับหมูทอดสูตรเด็ดกุนเชียงไร้มันแกงจืดอร่อยๆที่มีให้เลือกเยอะมากครับทีเด็ดของที่นี่ก็คือขาหมูหม้อไฟลำไยสีทองเป็นตัวท็อปเลยครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่กินกับข้าวหอมมะลิอบเผือกหมดหม้อแบบไม่ทันรู้ตัวเลยครับ เคล็ดลับนะครับขาหมูขนาดใหญ่เนี่ยไซส์เกือบ3กิโลเลยนะครับเขาจะใช้เครื่องปรุงทั้งหมด3หมวดด้วยกันมีเครื่องเค็มเครื่องหวานแล้วก็เครื่องหอมทั้งหมดเกือบ100 ชนิดเลยนะครับที่ปรุงเคี่ยวนาน5ชั่วโมงครับได้รสกลมกล่อมหอมเข้าเนื้อเลยหม้อไฟเนี่ยจัดหนักเลยนะครับทั้งเนื้อหนังไข่เต้าหู้ปิดท้ายด้วยลำไยสีทองครับกินกับข้าวอบเผือกนะครับพริกน้ำส้มตามอีกนิดสูตรเด็ดของเขาเลยสุดยอด ร้านขาหมูฮ่องเต้เฮียซ้งนะครับริมถนนใหญ่ใกล้ๆกับสาธุประดิษฐ์ซอย1 เปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ ปัจจุบันนี้มี 2 สาขาอยู่ที่เจริญนคร 58 นะครับ แต่วันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่ครับ
นี่เลยครับนี่เลยอยู่ตรงนี้
และบอกได้เลยว่าของไม่ได้มาเองอ่ะนะครับรุ่นสอง
ใช่ครับ ตอนแรกหมูจะเดินมาเองตอนแรก
ไม่ได้ตอนนี้มันมีมาตรขาไง
มาแต่ขา
หัวไม่มีก็เลยแบบเจ้าของร้านรบกวนเจ้าของร้านนะครับผมแล้วก็พนักงานนำมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูนะครับ
ไม่ได้ ครับ นี่เลยครับ
สุภาพสตรีที่ถือไมโครโฟนอยู่นี่คือคุณยุ้ยเป็นรุ่นที่
เจนสองเจนสอง
ครับ
2แล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับชื่อไอโกะนะครับ
แล้ว จริงป่ะชื่อไอโกะจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ไอโกะอ๋อไอโกะอ๋ออย่างเงี้ยมันดูแบบเอาอ่างเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะกลับไปเปลี่ยนชื่อเลยนะฮะไม่อยากจะชื่อไอโกะแล้วเพราะมีอ๋อไอโกะอะไรเนี่ยนี่คือขาหมูนะครับที่เป็นอีกสูตรหนึ่ง
ฮะ อีกสูตรหนึ่งเลย
กี่ปีแล้วนะอ๋อกี่ปีแล้วนะ
40 ปีครับ
ท่านผู้ชมครับ40 ปีนี้ท่านว่ามันหมูหมูแล้วครับถ้าเราไปนึกดูไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
แล้วทำมาระยะถึงขนาดเนี้ย
แล้ว 40 ปีท่านลองคิดดูดิครับ
โอ้โห
นี่ฮะและข้าวมีเผือกด้วยนะข้าวเผือกด้วยนะเนี่ยนี่
ดูดิฮะแล้วดูดิดูดิเนี่ย เนี่ยคุณดูดิ
ผมถามพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยครับอย่างสมมุติเวลามากินอย่างเงี้ยเราสั่งหม้อไฟอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงพี่คือสั่งเป็นอย่างเงี้ยเราให้เป็นเซตเลยนะคะก็คือคุณสั่งหม้อไฟแล้วก็ตัวข้าวอบเผือกอันเนี้ยสามารถเติมได้ไม่อั้นเลยอันนี้อร่อยมากแล้ววันนี้เขามีเมนูใหม่อีกหนึ่งเมนูนะครับอยู่อันนี้นี่มาม่าขาหมูหม้อไฟไข่ลาวาครับ
นี่ฮะ คุณผู้ชมนี่นี่
โลกเปลี่ยนขาหมูเข้าไปอยู่ในทุกเมนูและนี่ก็คืออีกสูตรหนึ่งของร้านนี้ฮะขาหมูฮ่องเต้เฮียซงครับอยู่สาธุประดิษฐ์ซอย 1ครับ
เจ้มจนมากคุณผู้ชมบอกเลย
ยุ้ยใช่ไหม
คุณยุ้ยครับ
จริงๆเนี่ยยุ้ยเอามาจากรุ่นคุณพ่อถูกป่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง
ยกมาเลย
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
เลยค่ะ
ยุ้ยรู้ไหมว่า
คือคุณพ่อสั่งไว้มากๆ
ยุ้ยรู้ไหมว่าเวลาทำขาหมูจริงๆไอ้สิ่งที่ยากที่สุดเลย ยุ้ยต้องรู้อะนะยุ้ยต้องรู้ ทำยังไงให้หนังขาหมูมันนุ่มแล้วน่ากินแล้วไม่เละถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นความสามารถสุดๆท่านลองทานดูทุกร้านนะฮะท่านผู้ชมโทษที่ผมถือช้อนมันไม่เหมือนกันครับแต่ร้านนี้สามารถทำได้ถึงลึกซึ้งเข้าไปถึงสูตรได้ว่า หนังของขาหมูมันของขาหมูมันต้อง
มันต้องอยู่ทรง
นุ่มนุ่มฮะนุ่มแต่ไม่เละถูกไหม
ฮะ
ถูกค่ะ
ไม่ใช่แข็งปากมากินเนี่ยบางเจ้าเงี้ยไม่ได้นะฮะมันผิดหลักการมากๆ40 กว่าปีเขามัน40 กว่าปีที่มีคุณค่าแล้ว มีสง่าราศีจริงๆ แล้วเดี๋ยวก่อนนะฮะนี่ยังไม่ได้ลองคากิเลยนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยฮะดูมือผมนะฮะอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวมันติดข้าวอยู่
อันนี้คากิและนี่เป็นตัวคาจักเป็นตัวหน้าแข้งมัน
คากิ
นะครับส่วนนี้คาหม้อเลยเดียว
เนี่ยดูดิดูโอ้โห คน
อันไหนคักดิฮะ
นี่คุณดูดิ
หนูคาใจมากเลย
นี่คุณดูดิคุณดูดิดูดิมันต้องเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
อ๋อมีอันนึงที่
นี่ฮะลองนี่ฮะลองนี่ฮะนี่
นี่อันนี้คากิที่อาตาบอกอันนึงที่เราบอกเขาไปว่าตอนแรกคือตัวขาหมูยกอะไรนะยกขาตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นเหมือนคงเป็นหมูยกขาอะไรอย่างงี้มั้งไม่ใช่
โง่อีโง่ไอ้นั่นโง่แล้วไอ้นั่นโง่
แล้วพอเราเห็นเขามาตั้งเนี่ยอ๋อมันอันใหญ่อันนี้เองถึงเรียกว่ายกขาอ๋อ
ยุ้ยขาอย่างเงี้ยอย่างกรณียกขาอย่างเงี้ย อันนี้นะ
ค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยประมาณ
700 บาททานได้ 7-12 คนค่ะ
โอ้ 700 บาทเอาไปเลยครับทำแบบนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะครับ เนี่ยคือความสามารถเขาดูสิท่านผู้ชมดูเนี่ยนี่
อร่อยมาก
หนังมันนุ่มอร่อยเนื้อมันได้
แล้วมันเข้าไปอยู่ในเนื้อหมดเลยตัวเครื่องปรุงเขาอะครับเครื่องเค็มเครื่องปรุง
เราคอนเซปต์คืออร่อยยันกระดูกเลยค่ะแต่กระดูกไม่ได้ให้ทานนะคะแต่ว่าเพราะว่าเราใช้เครื่องปรุงแล้วก็การต้มสูตรพิเศษของเรา
โอ้ขอบ
ยุ้ยนั่งอยู่เฉยๆก็สวยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ยายมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากลูกโอ้โห ไอโกะหนูเอาต่อนะลูก หนูจำไว้นะหนูจำไว้นะลูกนี่คือขุมทรัพย์และอยากให้ท่านผู้ชมไปพบกับขุมทรัพย์แบบนี้ได้ไปได้เลยที่สาธุประดิษฐ์ซอย1เปิด
ฮะ
10 โมงเช้าปิด4 ทุ่มท่านอย่าพลาด
4 ทุ่ม
ครับ
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ พัดมีนครครับ
บอกเลยว่ามันมีเอกลักษณ์ที่เป็นเอกอุของคนใต้
เพราะมันของจริงของแท้
มันจะมีความหอมมีความมันของมันแล้วก็มีความเผ็ด
มันต้องพันนี้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ